สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสี่นอยนะครับผม ก็ เมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆนะครับหนึ่งไม่มาเลยนะครับยังทียังดีที่ในรอบสุดท้ายนั้นเก้ามาเนาะนะครับเลขวิ่ง <coughs> นะครับ ดังนั้นก็หลุดหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้ ผมขอสรุปคร่าวๆก่อนนะครับหนึ่งไม่มานะครับพี่ๆต้องขอโทษนะรอบปกติไม่มานะครับมาแค่เลขเก้านะครับถ้าเกิดใครวิ่งเก้าก็ไปรูดเข้าไปที่ สี่เก้านะครับในรอบนี้นะครับ วี ไอ พี นะครับตัวรองผม เนาะมาแค่นี้จริงๆนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ มีแต่ศูนย์เนาะเมื่อวาน ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้าน เสี่ยงโชคนะครับด้วยนะครับเนาะท่านใดที่อาจจะเป็นเพื่อนใหม่เนาะเพิ่งเข้ามาก็อาจจะยังไม่รับรู้นะครับท่านใดกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผม ก็ของเรานะครับวันนี้ขอแก้มือจากเมื่อวานนี้แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ตัววิ่งผมให้เลขพี่น้องก็แล้วกันนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับเน้นรอบปกติ ลองนะครับ วี ไอ พี นะครับผม ก็ สายรูดนะครับก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับอันนี้สายรูดนะครับ ส่วนสายเจาะมาดูกันนะครับ สายเจาะนะครับผม ก็จะมีเก้าศูนย์นะครับ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับผมเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับเนาะสลับในตัวเจาะนะครับ ส่วนหลักร้อย <coughs> ผมให้ไปที่เลขสองนะครับหลักร้อย ก็จะเป็นสองเก้าศูนย์ สองเก้าหกนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลยนะครับสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก่อนออกไปน้องแอดขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอแก้ตัวขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ